ได้คุยกับคนที่ถูกใจเนี่ย มันก็เหมือนโลกนี้มีกันอยู่แค่สองคนนะครับ
นั่นสิคะ คนที่อยู่ใกล้ก็ไกลส่วนเกินไป
อืม
ก็ มันจะไปไปไปอ่ะนอนดีกว่าไว้ข้าวข้าว ข้าวหก
สวัสดีค่ะ
นี่
แหม มาถึงก็เป็นองครักษ์ขนาบข้างกันเชียวนะจ๊ะ
ไอ้ตักป้อนข้าว
ไม่กินแล้วจะนอนแล้วเนาะมา อุ่นเขา
เดี๋ยวก็สั่น
จะนอน
หาของเล่นให้มันถือสักอัน
ตาเปลว
จะนอนแล้วบอกแม่
ตากุ แกสองคนรู้ตัวไหมว่าเดี๋ยวนี้แกตกกระป๋องแล้วนะ
นี่หยุดไม่ใช่สองนะ สามอย่าง โถ่ นี่ใครหงุดหงิดไม่พอใจก็ออกไปได้เลยนะไม่ต้องอยู่ที่นี่ที่นี่ต้องการคนอารมณ์ดีฉันจะคุยกับหลานสาวคนใหม่ของฉันตามลำพังให้สบายใจสักหน่อย อ่ะแล้วแกล่ะฮะเจ้าเปลว
เออ ผมทำไมครับ
ก็จะไปยืนหน้าตูมอยู่ทำไมล่ะที่นี่ต้องการคนอารมณ์ดีไว้
เหมือนผมใช่ไหมครับ
แกด้วย
ขอบคุณครับพี่กุ้ง
เออไปเลยตามอาแกออกไปเลยไป
ไปเถอะพี่กุ้ง เซ็งเลย
มันไม่ขี้เลยไม่ถ่ายทำไม
แกสองคนน่ะใครรู้บ้าง ว่าโกงน่ะเชิญแม่นั่นมาทำไม นี่ตายแล้วนี่แกสองคนเนี่ยพึ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
มันต้องขอประทานโทษคุณตานะคะ คือมันมาอยู่ที่นี่ไม่ได้นะคะแม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เออ ตกลงยายของหนูเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรกับหนูเลยเหรอ
พูดค่ะ แต่มันก็บอกเหตุผลยายไปแล้วอะแต่ยายเขาเข้าใจนะคะ
บ้านมันใหญ่โตอย่างเงี้ยนะ พอไม่มีคนอยู่เขา มันก็ไม่เป็นอะไรกับสุสาน
กวนตีนมาก
คุณการนท์ก็อยู่นี่คะพี่กุ๋งก็อยู่ คุณบุษยาเขาก็อยู่อะค่ะ
โอ้ย พวกนั้นนะ เขาจะอยู่ก็เมื่อตอนเขาเลิกงานแล้ว แล้วยิ่งร้ายกว่านั้นนะนะ พอเขากลับมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกย้ายกันอยู่แต่ในห้องของเขา
อากาศมานอนเร็ว อากาศมานอนดีกว่า
นั่นแหละ คนแก่นะ
มันจะคลานไปหานม
จะมีใครเขาอยากจะมาอยู่ด้วย
ไม่หรอกค่ะ อย่างมัดนะคะมายัง ชอบคุยกับยายของบัสเลยอะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ บ้านก็แทบไม่ได้นอนบางทีกลับบ้านก็ดึกแล้วอะค่ะทำงานแทบทุกวันเลยอะค่ะ
ไม่ต้องเล่าหรอก
แป๊บนึงกินอีกเหรอ
แอคคอร์ดมานี่แล้วมานอนดีกว่ามันนอนกันดีกว่าแล้วมันนอนดีกว่า
อ้าว อ้าว
มานี่แล้ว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 
สักวันหนึ่ง
อ้าว ลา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 
เต็มบ้าน
เงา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 
ไอ้บ้า ไปแล้วไปแกล้งเขาแล้ว มันนั่งทำอะไรของมัน นั่งเหมือนขมิบขมิบนะ
คุณย่ามีอะไรให้กิฟรับใช้เหรอคะ พอดีวันนี้กิฟว่างค่ะ กิฟขี้เกียจไปร้าน ก็ย่าน่ะโทรไปหาหนูเดียเขา มือถือเขาก็ปิด ย่าก็เลยโทรมาระบายกับหนูนี่แหละจ้ะ ระบายมาเลยค่ะคุณย่า ทุกข์ของคุณย่าก็เหมือนทุกข์ของกิฟ กิฟยินดีรับฟังค่ะ ก็คุณกงน่ะสิ พยายามชวนแม่ม่านแม่มุ้งน่ะเข้ามาอยู่ด้วย ไว้ มันคงไม่มาเลยสิท่า แต่เขาปฏิเสธ แสดงว่ามันแผนสูง ตอนนี้ไม่มา แต่เดี๋ยวพอคุณทวดอ้อนวอนหนักเข้า เดี๋ยวมันก็มา ย่าก็คิดอย่างนั้นแหละ
เหนื่อยแล้ว
มันน่าน้อยใจไหมล่ะ
มาเร็วมาเร็วมานี่
ให้เราได้ปรนนิบัติรับใช้มาแทบตาย ชื่นชมรักใคร่แม่คนที่มาใหม่
ไม่มา
ทั้งๆที่เขาไม่เคยทำอะไรให้สักนิดหนึ่ง แม่สองแม่ลูกนะก็ทำเป็นเล่นตัว
นั่งขมิบอะไร นั่งทำอะไรอ่ะ
คุณกงยังส่งรถไปให้ใช้อีกนะ มีรถย่าน่ะเก่าเก่าตั้งห้าหกปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนให้เลย ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณย่า ยังไงคุณย่าก็ยังมีกิฟอยู่หนึ่งคนนะคะ เอ่อ งั้นเดี๋ยวกิฟออกไปรับคุณย่า
จะไปไหนได้เวลานอนแล้วไปนอนได้แล้ว
ก็แล้วกัน ย่า
ไปนอนได้แล้ว
ไม่
อะไรนั่งอย่างนี้เลย
แกจะไล่กิฟหัวฉันได้ยังไง
ไปนอนได้แล้วนะครับดึกแล้วครับ ทำไมคุณเธอไม่ไปนอน นอนได้แล้ว นี่มันกี่ทุ่มแล้วเนี่ยฮะทำไมไม่นอน
ไหนว่าแกจะออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ แล้วบริวล่ะ ไม่ออกไปหาคุณเดียเหรอ
ไหนดูเวลาสิกี่ทุ่มแล้ว
ระวังคุณเดียจะน้อยใจนะครับ แล้วแกมาฟื้นไปหาตะเข็บทำไม ฉันกับคุณเดียเข้าใจกันแล้ว
อ๋อยังไม่ดึกยังไม่ดึก
เฮ้ย อาเข้าใจฝ่ายเดียวมั้ง ผมไม่เห็นคุณเดียเนี่ยยังอาลัยอาวรณ์บริวอยู่เลยนะ
ไปหาแตงปะ ไปหาแตงปะ
ก็พูดเดี๋ยวว่าแกอยู่กับเขาตลอดเวลา
ไปหาแตง นี่นี่นี่อะไรน่ะ ไปไปเอามา
เร็ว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  ติดคอแล้วข้าวติดคอแล้วเร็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 วได้
ใจตรงมันจริงนะอาหลานคู่นี้
ละเอียดหู
โนมัตินะ เขาไม่ยอมอยู่ที่นี่ ขนาดคุณกงชวนแล้วนี่นะครับ และยายเขาก็ช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยอีกคนหนึ่ง ใจแข็ง
อัปปะ อัปปะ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  อัปปะอัปปะอัปปะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สงสารมันดูนะ เอาเอาเอา นั่นแหละแน่แน่ ยิ้มให้กล้อง อะไรอะ
เศษเล็กๆมันยังเห็น
เห็นดิ มันเมื่อยมาแล้ว นะ เมื่อยแล้วเนี่ย เมื่อยแล้วเนี่ย มามา เมื่อยแล้วนะ ไปนู่น